ใจที่ฝึกดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกภายนอก โลกภายนอกเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งคำชม คำติ บางครั้งเพียงแค่คำพูดไม่กี่คำ ก็ทำให้ใจเราหวั่นไหวไปทั้งวัน แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่กำหนดความสงบสุขไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง การฝึกใจหมายถึงการรู้จักควบคุมอารมณ์ ฝึกสติให้รู้ทันความคิด ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความกลัว หรือความอยากมาบงการ ใจที่ฝึกดีแล้ว จะเหมือนผืนน้ำสงบ แม้ฝนจะตก หรือใบไม้จะหล่นลงมา น้ำก็ยังนิ่งสะอาด ไม่กระเพื่อมจนขุ่นมัว เมื่อโลกภายนอกมีพายุ ใจที่ฝึกแล้วก็เปรียบเสมือนภูเขาหินใหญ่ ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม ยิ่งฝึกมาก ใจก็ยิ่งมั่นคง สุขหรือทุกข์ก็ไม่สามารถครอบงำได้ง่ายๆ เริ่มง่ายๆ ด้วยการหมั่นฝึกสติในชีวิตประจำวัน เช่น ขณะเดินให้รู้ว่ากำลังเดิน ขณะหายใจ ให้รู้ว่ากำลังหายใจ ขณะที่เรากินข้าว ลิ้นรับรู้รสเปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ให้รู้เท่าทัน เมื่อใจเผลอ ให้รู้ว่าเผลอ และเมื่อมีใครพูดจาทำให้เราไม่พอใจ ลองหยุดเงียบ หายใจลึกๆ สัก3 ครั้ง แล้วค่อยตอบ สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้จะทำให้ใจเราสงบและมั่นคงขึ้นทุกวัน โบราณมักกล่าวไว้ว่า ผู้ใดชนะตนเองได้ ผู้นั้นประเสริฐยิ่งกว่าชนะคนทั้งโลก เพราะการชนะใจตนเองคือชัยชนะที่แท้จริง และเป็นเกราะป้องกันเราจากความผันผวนของโลกทั้งปวง